ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน วันนี้เรามาร่วมกิจกรรม ซี เอส อาร์ ครั้งที่ สาม ปลูกป่าปลูกธรรมเพื่อความยั่งยืน ณ วัดป่าถ้ำวัวสูญญตาราม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กับคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง หรือ มสสิบเอ็ด การเดินทางในครั้งนี้เป็นการเดินทางร่วมบุญด้วยใจของพี่ๆชาว มสสิบเอ็ด ที่มีใจร่วมกันในการทำกิจกรรม โดยมีหลวงตาสายหยุด เจ้าอาวาสวัดป่าถ้ำวัวให้การต้อนรับ พร้อมทั้งเทศนาธรรม และให้พรแก่คณะ มสสิบเอ็ด ที่มาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้อีกด้วยค่ะ
ขอเจริญพร คณะ ซี เอส อาร์ มสสิบเอ็ด ที่นี่วัดป่าถ้ำวัว อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยินดีต้อนรับคณะผู้ที่จะมาจัดกิจกรรม ปลูกต้นไม้เพื่อความยั่งยืนและเพื่อความชุ่มเย็น เพื่อความร่มเย็น ให้เกิดขึ้นในชุมชนในสังคม ในประเทศชาติของเรา คนก็อาศัยป่า ป่าก็อาศัยคน น้ำใจทุกคนมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน เรียกว่ากุศลเมตตา อาตมา ในนามของเจ้าอาวาสวัดป่าถ้ำบัวได้ออกปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ เลยชอบอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่เขาสอนสมาธิให้ญาติโยม นะญาติโยมก็ไปไปมามา เมื่อสักอาทิตย์นี้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากทำถนนหนทางต้นไม้หลายต้นก็ไปกับน้ำมดอาขออนุโมทนาคณะนักศึกษามสสิบเอ็ดได้จัดกิจกรรมปลูกป่าเพื่อความร่มเย็นและเพื่อความถาวรและมั่นคงของประเทศชาติ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อให้คุณพระคุ้มครองกุศลส่งผล ให้โชคดีสวัสดีไปทุกคนแห่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อประสักใดๆอย่าได้มาแผ่วพานอย่าได้มีขึ้นเกิดขึ้นบำราดหายไปได้เพิ่มพูนด้วยพรสิบประการให้มีสิริอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณดีโดยไพบูลย์ทุกประการด้วยเทอญ
โดยมีดร.ณัชพร วรรณเอี่ยมพิกุล ประธานฝ่าย ซี เอส อาร์ เป็นตัวแทนนักศึกษา กล่าวแสดงความยินดีและกล่าวถึงวัตถุประสงค์การทำกิจกรรมในครั้งนี้ และยังได้รับเกียรติจากคุณสุวพงศ์ กิติพัฒน์พิบูล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธี และกล่าวต้อนรับคณาจารย์ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พรรณรายแสงวิเชียร ที่ปรึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ผู้บริหารและนักศึกษาคณะ มสสิบเอ็ด ในการมาร่วมการทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ปลูกป่าปลูกธรรม เพื่อความยั่งยืน ณ วัดป่าถ้ำวัวสุญญตาราม จังหวัดแม่ฮ่องสอนในครั้งนี้ ต่อด้วยนาวาอากาศเอกหญิง ดอกเตอร์พัชรีพิพิธสุขสันต์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการหลักสูตร ได้เป็นตัวแทนคณะกล่าวขอบคุณ และแสดงความยินดีที่ทางคณะมศสิบเอ็ด ได้รับเกียรติจากพระอธิการสายหยุดปัญญาธโร หลวงตาสายหยุด เจ้าอาวาสวัดป่าถ้ำวัว และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการทำกิจกรรมปลูกป่าปลูกธรรมเพื่อความยั่งยืนในครั้งนี้
วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ชาวมศสิบเอ็ด จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรได้เข้ามาเยี่ยมเยียนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมทั้งได้กรุณามาปลูกป่า ทำประโยชน์ ให้กับชุมชนการที่คณะมศสิบเอ็ดมาปลูกป่าที่วัดป่าถ้ำวัวในวันนี้เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งในการที่จะ ให้ป่าไม้ ในวัดป่าถ้ำวัวที่เสียหายไปกับน้ำป่าไหลหลาก ในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ ได้เริ่มต้นปลุกชีวิตให้ชาวบ้าน จูงใจให้ชาวบ้านเข้ามาช่วยกันรักษาป่าและก็ดูแลพื้นที่แห่งนี้ให้มีความสวยสดงดงาม เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของป่าไม้สืบไปครับ
ต่อจากนั้นเป็นการร่วมกันปลูกป่าปลูกธรรมเพื่อความยั่งยืน นำคณะโดยคุณสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปลูกต้นปาล์มกว่า หนึ่งร้อย ต้น โดยมีคณะอาจารย์ผู้บริหารและนักศึกษามศสิบเอ็ด และผู้มีจิตใจอันดีงามในการร่วมกันทำบุญในกิจกรรมปลูกป่าปลูกธรรมเพื่อความยั่งยืน ณ วัดป่าถ้ำวัวสุญญตาราม จังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้เพื่อสร้างความร่มรื่นและบรรยากาศที่สวยงาม ให้พระสงฆ์ใช้เป็นสถานที่เรียนรู้พุทธศาสนาและปฏิบัติธรรม ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามแนวคิดที่ว่าพุทธอุทยานนั่นเองค่ะ
ค่ะในนามของคณาจารย์หลักสูตร การบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รู้สึกเป็นเกียรติยินดี และก็มีความภาคภูมิใจที่นักศึกษามศสิบเอ็ด ได้จัดกิจกรรมดีๆ ขึ้นในวันนี้นะคะ การปลูกป่าในภาคเหนือก็เป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้ว แต่เรามาทำการปลูกป่าในในวัดนะคะ ซึ่งซึ่งเป็นวัดป่าที่มีชื่อเสียง แล้วก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว ก็เป็นประโยชน์สำหรับ ชุมชนแล้วก็ประเทศชาติมีความภูมิใจยิ่งค่ะ
ก็เราเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ประจำอยู่แล้ว ซึ่งมศสิบเอ็ดของเราเนี่ยเวลาไปที่ไหนเราก็มักจะร่วมกันที่จะไปทำบุญไปสร้างไปสร้างกุศลให้กับคนที่ยากไร้ คนที่ด้อยโอกาส คนที่ขาดโอกาส แล้วมาในที่วัดแห่งนี้ก็มาเพื่อต้องการที่จะปลูกป่า เพื่อทำให้ป่าคืนคืนธรรมชาติให้กับสังคม แล้วก็ แล้วก็สร้างวิหารทานให้กับคนทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมได้เดินจงกรมได้ปฏิบัติธรรมได้ได้สูบอากาศ ดีๆทุกวันเพื่อให้เขากลับไปจะได้มีจิตผ่องใสเพื่อที่จะไปสู้ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันณเวลานี้
ครับกิจกรรมครั้งนี้ที่เราพวกเราชาวมศสิบเอ็ดได้มาร่วมกันทำกิจกรรมปลูกป่าปลูกธรรมเพื่อความยั่งยืนณวัดป่าถ้ำวัวสุจตารามแห่งนี้นะครับก็ทำให้พี่น้องพวกเราชาวมศสิบเอ็ดนะครับได้รับ ความอานิสงส์ในเรื่องของการทำบุญโดยการสร้างวิหารทานเปรียบเสมือนอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในวัดแห่งนี้นะครับก็คิดว่าวัดแห่งนี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้มาปฏิบัติธรรมและก็ได้รับความร่มรื่นจากการที่เราได้ปลูกต้นไม้แห่งนี้ให้กับ ทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวมศสิบเอ็ดนะครับที่ได้มาจัดทำกิจกรรมที่เป็นอานิสงส์นะครับ เป็นอานิสงส์ให้กับพุทธศาสนาเป็นอานิสงส์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะบ้านแม่สุยะนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากก็คือเราสามารถคืนธรรมชาติให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นนโยบายของประเทศที่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันครับ
Hotline Thailand.